ข้อ 1 ในการเลือกพื้นที่ที่ดีในการตั้งหิ้งบรรพชนภายในบ้าน เราจะตั้งอยู่ส่วนกลางของบ้าน การวางรูปบรรพชน บางบ้านวางบนหิ้ง บางบ้านวางบนกีหรือที่เรียกว่าโต๊ะบูชา ในการวางบนหิ้งนั้น เราจะจัดความสูงจากพื้นห้องถึงพื้นหิ้งอยู่ที่ 159 เซนติเมตร ส่วนกีหรือโต๊ะบูชานั้นจะมีความสูงอยู่ 132 เซนติเมตร ทั้ง 159 เซนติเมตร หรือ 132 เซนติเมตรนั้น ล้วนเป็นตัวเลขมงคล มาจากไม้บรรทัดหลูปัง ซึ่งเป็นไม้บรรทัดของเทพหลูปัง เป็นเทพเจ้าการก่อสร้างของจีน หากส่วนกลางของบ้านดังที่แสดงอยู่ในภาพในตำแหน่งที่ 1 หรือ 2 เป็นตำแหน่งพื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ถือว่าจะได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากพื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตามหลักฮวงจุ้ยเป็นพื้นที่ทิศผู้ปกป้องคุ้มครอง ผู้ให้การสนับสนุน หรือคนจีนเรียกว่ากุยนางเสียวหู แล้วยังเป็นพื้นที่ทิศประตูสวรรค์อีกด้วย หากเราสามารถตั้งหิ้งบรรพชนอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว จะเพิ่มพลังให้บรรพชน ส่งเสริมในการปกป้องคุ้มครองคนในบ้าน และยังส่งเสริมเกื้อกูล ให้ลูกหลานเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานอีกด้วย เมื่อได้ตั้งหิ้งบรรพชนอยู่ส่วนกลางของบ้านในพื้นที่ที่เหมาะสมสวยงามและสอดคล้องแล้วข้อห้ามสำคัญคือไม่หันรูปบรรพชนไปทางประตูหน้าบ้าน เนื่องจากว่ารูปบรรพชนนั้นมีพลังหยินจะผลักดันพลังหยางมงคลจากประตูหน้าบ้าน ให้เข้ามาภายในบ้านเราน้อยลง ส่งผลให้ลูกหลานภายในบ้านขาดโอกาสที่ดี และได้รับโชคลาภอย่างไม่เต็มที่